ตัวใหญ่หนึ่งตัวนี่
ใหญ่ครับ
เออใหญ่กว่าตัวว่างหันอยู่ ตัวเฮาปีงมันบ่ใหญ่ปานนี้เนาะ นี่ใหญ่อยู่พี่น้องใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โอ้ดางเจ้าขาดเบิดล่ะ
มันขาดแต่เก่าครับ
ได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเคพอดีเลย พร้อมไปพร้อมไปพี่น้องว่านแหบ่ได้ปลาสิพาไปอันใส่ด่างได้บาทเปลี่ยนแผน <laughs> มาครบทีมแล้วบ่ทีมงานเฮา กลางเถียงหน้าน้อยนะครับ ใส่ละจานไปห้อยโอ้ยเราไปเรียนหมาอยู่บาดนี่อ้าว บักแดงอาบน้ำมันมาสั่นใส่คนในบาดนี่นั่นกูว่าแล้ว มันมาสั่นใส่คนในบาดนี่เจ้าเฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้
อย่าให้มันอาบน้ำสักที
อาบน้ำแล้วเปียกไปเลยบ่ดังก่อนนี่ <laughs> ไปไปไปใส่ด่างไปไปก่อนนะเปียกลงทางผิวยังคม เอาด่างด่างด่าง เดี๋ยวไปใส่ด่างก่อนพี่น้องนะครับโอ้ย ยุ่นหมาลงน้ำ ยุ่นหมาลงน้ำเนาะอาบน้ำให้มันปะนะ ดีกันเราจะไม่มีบักเข็บ ไป เปลี่ยนแผนพี่น้องหลังจากที่ว่านแหบ่ได้สิไปใส่ด่างบัดนี่ ไปท่านสบายใจเฮา ทั้งพี่ทั้งพี่
ไม่ตายสุดท้าย
ไม่
มีไหมวะ
ไม่บ่เน่สั้นอยู่บนเน่เนี่ยไปเห็นแต่หลัก จานนั่นนั่นสั้นไปเนี่ยไปเห็นอยู่นั่น หลักอยู่ในน้ำนั่น เดี๋ยวพาเพิ่นไปใส่ด่างก่อนพี่น้อง เจ้าสิใส่หนีไปหนีทีนี้นี่ พุ่นแม่หลักอยู่นั่นน้ำพุ่นแม่ ถ่ายซะก่อนเด้อทางพุ่นเด้อถ่ายซะก่อนเด้อ โอ้บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง ฮะคลิปนี้มาใส่ด่างบัดนี่เปลี่ยนแผนแล้วว่าหัน ว่านแหบ่ได้กิน น้ำหนองซ้ำนี่นึงพี่น้องนี่โอ้ยยังว่าว่านแหบ่ได้กินซัวคักว่าซั่น <laughs> จานเดแล้วว่าซัวคักว่าซั่น เปลี่ยนแผนบัดนี่นั่นได้หลักมันจานพุ่น โอ้มันคือสั้นแต่จะลงได้บ่ทั้งนั้น มาใส่ด่างมาดูพี่น้อง ไปแต่ไหนไปแต่ถือบ่บาดนี่ โอ้นี่ก็คลองน้ำตัวนี่บ่ได้มาจากเถื่อทางนี่ โอ้เป็นคลองน้ำตัวนี่ โอ้ คลองน้ำเพิ่นตัวนี้แม่ โอ้บ่ได้มาจากเถื่อ คลองน้ำในการเกษตรตัวนี้ คลองน้ำการเกษตรเพิ่นเนาะ ปาดหญ้ามาเกี่ยวให้งัวเด้นี่คืองามแท้นี่ โอ้ยเพราะฉะนั้นเราคือบ่เกี่ยวว่ะงัวเราขายเบิดแล้วบ่ฮึ โอ้ยลักใส่ด่างเก่าเขาตัวนั้นหัวหน้า บ่จะมาใส่กับพญาท่อนล่ะติ โอ้ยสวรรค์หญ้าเถอะป่ะพี่น้อง โอ้ยคิดฮอดงัวข่อยเด้หญ้างามๆแนวนี่ เกี่ยวเอาอยู่ข้างสานี่ก็ได้เป็นรถพุ่นตัวนี่ โอ้หญ้าหลายดีพี่น้อง เอ้าจานแดดเอาลงไปแล้ว ป๊าด บรรยากาศไหม เออ อยู่นี่มันคือเย็นดีแท้บัดนี่ สะออนหญ้าอยู่ริมหนองเพิ่นนี่ คันแม่นอยู่บ้านนี่ ถ้าพ่อลาวมาตัดเอาเลยเด้นี่ เอาไปให้งัวพี่น้อง มีตั้งแต่หญ้างามๆเลย นี่บางทีนี่แม่นเบิดนี่หญ้านี่ เกี่ยวให้งัว ตัดให้งัว สุดยอดเลยหญ้าแนวนี่ งัวกินดี นี่แม่นเบิดครับนี่ มีแต่กอหญ้าได้นี่ บ่แม่นหัวสิงไคได้นี่ เนี่ย ตัดไปให้งัว หญ้าหมู่นี่กินเบิดครับ งัวบ่ต้องห่วงนี่ นี่อยู่ริมหนองนี่ พุ้นน่ะ ได้เป็นสองคันรถ สามคันรถหมดตัวอยู่นี่ เจ้าสิตัดไปจั่งใดจาน ตัดไปแนวไหนนี่
ไปแนวนี้แหละ
โอ้ ไปแนวนั้นติ ใส่ดางเบิ่งพี่น้องเทื่อหมาน เพราะว่าหว่านแหมันบ่ได้กินแล้ว บ่ได้กินปลามื้อนี้บ่ยอมว่าซั่นจานแอดว่า เออ หลักเก่าเจ้าละหั่น ใส่ดางพี่น้อง ใส่ดาง น้ำหนึ่งเด้อ สิบอกเด้อพี่น้อง หนึ่ง น้ำมันเลิก สอง ลูกแหเพื่อสิลงฮอดพื้น ปลาหลุดออกเบิดแล้ว ปลาหลายอยู่ก็จริงพี่น้อง คันหว่านแหนี่ น้ำมันเลิกครับ หม่องกลางๆ นี่เพียงคอพุ้น บาดนี้เฮาหว่านแหลงไปปุ๊บนี่ ลูกแหบ่ทันได้ฮอดพื้นซ้ำ ปลามันหลอดออกเบิด มันก็เลยเหตุผลที่บ่ถืกปลานะครับ แม่นบ่อนหลายอยู่ มันจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มหลายอยู่จั่งใดก็ตามนะครับ มันบ่ถืก เพราะว่าน้ำมันเลิก เพื่อลูกแหสิลงฮอดนะครับ มันต้องหาแหหนักๆ ที่ลูกแหลงถึงพื้นเร็วๆ จั่งซั้นทันนะครับ เหตุผลที่หว่านแหบ่ได้เด้พี่น้อง เป็นจั่งซั้นเด้ จักเส้นจานดางเจ้าอะ
ดาง 7 เส้นครับ
7 เส้น พอดีสั่น ปลานิลแม่ซ้ำฝ่ามือนี่ ดาง 7 เส้นพอดีละ ไปทางพุ้นก่อนวะ ยาววันไหนนี่
ไล่คันเพิ่น
เออ โอ้ คือของกันคักแต่ ดางก็ดี เอาใส่ไว้เบิ่งเนาะ จักหน่อยยังมายามเนาะ ให้เราใส่ไปก่อนพี่น้อง จักหน่อยยังมายาม ไปแล้ว ไปแล้ว ใส่ดางไว้ซะก่อนครับ จักหน่อยจังสิกลับมายาม ถามว่าปลาหลายบ่ หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันเลิก น้ำมันเลิกบางทีล่ะ น้ำเพียงคอแล้วพุ้น แต่ว่าหม่องกลางๆ มันท่วมหัวบ่ได้หั่น ขาบ่ฮอดพื้นเด้นั่น ฮอดฝั่งพอดีบ่ โอ้ นี่ละตัวสิได้กินแลง หว่านแหมันบ่ทันมันพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันเลิกนะครับ ลูกแหจุ่มอยู่ ลูกแหจุ่มบ่ทันได้ฮอดพื้นซ้ำ ปลาออกลอดพื้นเบิด อ้าว ฮอดฝั่งแล้วทางพุ้น
โอ้ น้ำเลิกคัก
โอ้ย เลิกแล้ว ขนาดอยู่ฝั่งขาเจ้าบ่ทันฮอดพื้นเด้หั่น หม่องนั้นละข่อยหว่านแหมื้อนั้น เออ หลุด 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 คือจ่องคักแท้ คือบ่ไล่แน่
เดี๋ยว
ขึ้นฝั่งก่อนคนน่ะ เออ เอา แล้วจะได้จะมาเบิ่งกันพี่น้องครับ สิได้จักโต ดางนี่ก็คือสิไคกว่าแหอยู่ดอก ว่าหั่น คลิปว่าหั่นแหบ่ได้การเลยพี่น้อง บ่ได้กินเลย เอา จักหน่อยมาเยี่ยมมายามเพิ่น เออ จักหน่อยจะมายามมอง ยามดางนะครับ ปิ้งปลาไหม
แล้วไหม
แบบว่า
ปลาตัวข่อยหว่านแหได้นี่
จบแบบง่ายๆ
เดี๋ยวสิไปยามดางก่อนพี่น้องบัดนี้ กินปิ้งปลาตัวนี้ก่อน
ใส่กูแล้ว
จานหอมก่อนนะเลย
แบบง่าย
ตำบักหุ่ง
น้องอ้าย
ไปยามดางก่อนครับ ปิ้งปลาใหม่ๆ มันก็หอมหวานดีเลยเว้ย ไปยามดางก่อนพี่น้องไป เอาซิมก่อนบ่
ปลาหวานๆ
ซิมก่อนบ่ เอาซิมก่อนซั่นเนาะ
จ้ำน้ำปลา
เออ จ้ำน้ำปลานั่น เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ ไป
ปลาชิมหมด
จะไปยามมาแล้วจังได้กิน จังมากินอีก อ้าว ลงไปแล้วครับพี่น้อง พุ่นๆ ปลากระคากลงไปแล้วพุ่น สิไปยามดางพี่น้อง เอาไปจังได๋สิหมานบ่หมานมาเบิ่งดู หว่านแหได้ตัวเดียว คลิปก่อนนี่ แต่บาดนี้ใส่ดางครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นจังได ใส่ไปโดนเติบแล้วครับ เป็นตาได้ปลาปิ้งให้ลูกหลานกินบ่ โอ้ มีตำบ่จาน ตำตะนอนตะเน็ดบ่ มีดางคือเป็นสั่น ใส่ละ <laughs> คือมิดคือมีแท้ คือมิดคือมีแท้บาดนี่ บ่มีตะดืดตะดัดเลยติจาน โอ้ โชว์แล้ว โชว์แล้วพี่น้อง อ้าว ได้แล้วครับ ได้แล้ว เนี่ย ซูมกล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อน
โอ้ย มันบ่มีเลียน
<laughs>
ตายพอดี
จักสิได้กินอยู่คันแนวเนี่ย คันเอาแหเนี่ยบ่ได้กิน น้ำเลิกหลายอะ เจ้าคือบ่กู้เลย
บ่ได้กู้ บ่กู้
ฮะๆ
กินเรื่อย
แม่นบ่ นึกว่าสิกู้ดางขึ้นมาเลย เอาไว้หั่นเลยติ ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว กู้โลดจาน จังได้ใส่ไหม เพื่อมันสิสุด สิได้หลายตัวอยู่จักหั่น กู้ดางเลย โอเค
อ๋อ ฮูบักใหญ่แหม
มันขาดบ่ ฮูใหญ่มันขาดติ เออ เอา กู้ขึ้นมาโลดครับ มันจังยาก มันจังบ่ยากเฮายามมื้อแลง เบิ่งดูสิได้จักตัวพี่น้อง แต่ว่าเห็นตัวหนึ่งแล้วล่ะว่างั้น ดาง 7 เซน คันมีเรือสิไคอยู่นี่ บ่มีเรือได้เพิ่นลงเองเลย น้ำบักเลิกเลยพี่น้อง เพราะว่าสาขุดหนองนี่เลิก แมคโครประมาณสองหม่องสามจก สามจกพุ้นติ ความเลิกของมัน
ได้อยู่ แต่จะได้จักตัวบ่
ได้อยู่ตัวหนึ่งแล้วล่ะ จักสิได้อีกบ่เนี่ย กำลังลุ้นอยู่นี่ โอ้ ตีกรรเชียงเข้าฝั่งเลยวะ ไป เดี๋ยวย่างเบิ่งทางพุ้น ขึ้นไปจาน ใส่ล่ะ ได้จักโต ยกโซ่กันน่ะ ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้ว เอาขึ้นมา ได้จักโต นับเบิ่งดู เสียแล้ววะตัว นั่นเด้ ยังอยู่ตัวหนึ่งอยู่นั่น โอ้ย ได้ตัวเดียวคือเก่า อ้าว สรุปได้ตัวเดียวพี่น้อง แหกับตัวหนึ่ง ดางก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้องครับ โอ้ย เอา โอเค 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 พอได้ปิ้งอีกตัวหนึ่งอยู่ดอก เอา จวด โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่ ได้การอยู่ มันลงล่างเบิด ปลายามเว็นเนาะ เอา
แม่น
เบิ่งดู โซ่เบิ่งดู โอ้ โอเค พอได้ปิ้ง ไป จวด
ครับ